ว้าวลิ้นไหนเจ้าของว่าเบรกไงเนี่ยธรรมดาเนาะเบรกไงเฮาบ่ได้ใจบ่ซิวเอาก่อนอีปูอีปูจะไหลมาหาผมไหมอีปู ได้แล้วเบรกนึงเอ้ยมันก็จะ
จับเพื่อน โอ้ยจับ
บักได้วะ
เอ้ยเขากูนะโอ้ยทางกันยากแม่มัน
โอ้บักคอนมึงมาหยังทางนั้น
เอ้ยเขากูนะเพื่อน
กูบ่แม่นเพื่อนมึง
เป็นยัง
หมู่กูบ่ซัวบัดนี้
โอ้ยกูบ่ได้ซัวยังวะ
ขี่มาติล่ะขี่มาให้มันฮอดติล่ะ
มันยกคืนเลยกูแน่
โอ้ตายกับเขาบ่ได้เฮ็ดดอกว่าสิได้ซ่อมรถเนี่ย เหงื่อคืออาบน้ำมานี่ตา
เมื่อนี่ละมาตามทางนี่ละ
เหงื่อพอเหงื่อแม่กูบ่แม่นอาบน้ำ
กูได้เนื้อมานี่
เหงื่อไม่ได้ใส่
งานบวชลูกแม่ศรี
มันสิเฮ็ดจังได๋ของหยังก็บ่มีน่ะเครื่องปรุงก็บ่มีให้กูเฮ็ดจังได๋
กูเสื่อมจิตได้นี่
มาทางเสื่อมจิตแล้วหนักแล้วกินยาหมอไป
ยัง
เออเฮ็ดก็เฮ็ด
โอ้ มามูมามูมามูซอยจูซอยจูส้มจูส้มจูซอยจูอร่อยแห้ง
โอ้ หูว่าขาดยัง
ขาดยัง
ขาดโรงเรียน <laughs> หยอก <laughs> ขาดโรงเรียนเดี๋ยวครู่กตีดอก
เออ
เสียจังไหนบ่มีโต๊ะ
นี่เด้
เฮ้ยยูว่าเถอะ
กำลังเสื่อมจิตนี่วะ
ตัดจำคัดบ่นี่ <laughs> แต่ว่าตั้งโต๊ะบ่ถือกเนี่ยไปตั้งให้มันถือกมันเฮ็ดบ่ได้แบบเนี่ย วันนี้เอาสลัดซะด้วยเฮ็ดบ่ได้มันสูง ตำโพดปวดหลังนี่บัดนี้นี่ประมาณนี้ละไม่ว่าล่ะเวลาเขาว่างของ สวยงามเป็นช่วงเฮ็ดซกเล็กแล้วนะครับผมซกเล็กอันนี้เฮาเป็นเนื้อที่มาจากไสนะ
งานบวชลูกแม่ศรี
รับบวชว่างมือใด
มือเศร้า
อายุเท่าใด
ยี่สิบแปด
มีน้องบ่
มมี
โอเคแมนผู้เดียวกันอยู่บ้านอยู่ข้างวัดนั่นล่ะนี่ครับเนื้อย่างดีมีตับผ้าขี้ริ้วและที่สำคัญขาดบ่ได้คือเลือดขั้นตอนแรกเฮาต้องเฮ็ดอันนี้ก่อนเลยชิ้นที่สำคัญนะผู้ช่วยเชฟหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะหั่นเนื้อก่อน
มีสีข้างวัด ครับ เอา หันจังได
หั่นจังซี่วิธีการหั่นเนื้อเฮาเบิ่งลายเนื้อเด้อมันสิยำง่ายครับลายมาจังซี่บ่เฮาต้องหั่นลายขวางเนื้อครับหรือสิซับๆก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบการหั่นนี่มีวิธีการที่ถูกต้องก็คือนิ้วเฮาเนี่ยเวลาจับลงไปที่เนื้อนี่ครับต้องจิกลงไปจังซี่แล้วปลายมีดต้องทิ่มแล้วก็ค่อยเป็นจังซี่ครับนะครับผมอ่าฮึบ
อืม เฉือน
ฮึบเนี่ยสิปลอดภัยครับเออโอ้เบิ่งให้กูแม่เป้าให้กูแม่อุ้ยนั่นน่ะ
อ๋อ จับจิตจับจิตจับจิตรักษาก่อน
ทีเด็ดครับ ตับ มากินบ่ตับหวานเพื่อน
มัก
เฮ้ยผักขี้ริ้ว
เอาเอาเสร็จเด้อ
คนละผักขี้ริ้ว
โอ้
นี่ซอยเป็นชิ้นๆครับประมาณนี้นี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่แต่ว่าหมูผมมักแบบนี้เลือดสดๆเลยเลือดนี่สำคัญเลยครับผมเทเลือดลง เออนี่เลือดสดๆใส่เนี่ยมันสิมีการแข็งโตแล้วเวลาเฮากินมันสิกรึบต่อมาเฮาสิเฮ็ดพวกเขาเรียกว่าเครื่องเคียงก็จะเป็นพวกหอมหอมเปรย์กูว่าแม่งขาดอยู่อย่างนึงว่ะ
ขาดยังวะ
บอกนาวบ่มีได้นี่
มา เดี๋ยวกูเชื่อมจิตให้เอาเอาบ่
ว้ากูเฮ็ดได้ดอกซั่งว่าเชื่อมจิตน่ะของมึงเฮ็ดหนังกะ
จั่งซี้
นี่
เออ
เชื่อมหัวปุ๊บแล้วก็ใส่พลัง
แม่น
บวกไว้ปุ๊บได้เลย
แม่น
มึงเบิ่งของกู
เอามึงใส่โทรศัพท์บ่
บอกแล้วเนาะมันต้องใส่คืน นี่ขอบคุณสำหรับโปรดิวเซอร์ในการโยนมะนาวมานะครับเริ่มต้นจากหั่นหอมก่อนอันนี้เป็นหอมที่ไหนเอ่ย
หอมเปย์หอมเปย์หอมเปย์
โอ้โห
อ๋อเลย
เอาใหม่นะ อันนี้คือหอมที่ไหนเอ่ย
หอมที่ตลาดใช่
แต่ว่าปลูกที่ไหนเอ่ย
ปลูกที่ยางชุมน้อย
เย้นั่นแสดงว่าเป็นหอม
หอมชุมน้อย
โอ้โห รอบหน้าเอาเอาผู้อื่นได้ปะ ล้างก่อน คือเปียก
เอ้า วิทย์ขนาดนี้บ่เปียกได้จั่งใดเว้ย
ผักเข้าได้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นหอมดีศรีสะเกษจากยางชุมน้อยตัวนี้คือกันครับหอมเปนะครับผมหั่นร่วมกันไว้ข้าวคั่วบักพริกน้ำตาลเครื่องปรุงต่างๆมะนาวมีแล้วแงะนิดนึงบางคนใส่บางคนบ่ใส่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ทางอีสานเฮานี่ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งที่บ่ชอบแต่ว่าเห็นใส่ส่วนหลายสีสร้างโซนพี่น้องบ้านเรา
ผักขะแยง อืม
จะใส่เยอะ
ผักขะแยงวะ
<laughs> ขะแยงหอมผักกะแยงยามฟ้าแดง
ยามฟ้าแดงรอบรั้ว
ผักอะไร
สะระแหน่
อ่าบ้านเฮาเอิ้นกะอะไรนะผักกะยอยักษ์ผัก
จักคือกัน กะยัก
<laughs> ผักกะแงะผักกะแงะ
ผักกะแงะ
อ่าเด็ดเอาใบครับนี่ที่มานาทีผ่านไปโอเคขั้นตอนต่อมานะครับเราต้องปรุงรสชาติก่อนน้ำปลาครับใส่ลงไปพอประมาณผงนัว
เอ้ ย งัว
ใส่ลงไปพอประมาณเด้อครับเด้อบ่ต้องใส่หลายดอกพี่น้องกันเห็นหลายคนเฮ็ดกับข้าวกับหยังนี่ใส่หลายนะใส่พอประมาณก็พอครับบ่ต้องใส่หลายเด้อ
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้วเพื่อนเบิดแล้ว
อ่าโอเคครับตอนนี้เราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้เราใส่อะไรลงไปบ้างบอกท่านผู้ชมไปเลยครับผม
มะนาว
<laughs> ยังไม่ได้ใส่
เอาเลย โทษ
เครื่องปรุง
ขอเครื่องปรุงเออ
อันนี้เครื่องเคียง
เครื่องเคียงเหรอน้ำปลาน้ำปลาเกลือน้ำตาล
น้ำปลา น้ำตาล
ผงชูรส
โอเค
เออ
มะนาวมันจะใส่ อ่ะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
เออหลงเนาะ
<laughs> ต่อมาที่เราจะใส่ก็คือนี่แหละอ่ะปาด
มะนาว
เฮ้ยนั่นแหละ ที่นี่ใส่ผักลงไป ผัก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 ผมมาว่างไว้ซื้ออันไหนเอื้อนผัก
เอาเหรอ อันนี้ครับเออผัก
เออผู้ช่วยเชฟกูแม่นแต่คนไข่เว้ย
<laughs>
ข้าวคั่วพริกผงมากเผ็ดบ่
มักบ่เผ็ดปานใด
มากบ่เผ็ด
กลางกลาง
กลางๆตั้งแต่หั่นเนื้อนะ
ก็กลางกลาง
ไอ้ลงไปครับพริกผงแบบบ่เผ็ดข้าวคั่วเป็นหยังจั่งได้เอิ้นว่าข้าวคั่ว
เออ ข้าวคั่ว เพราะเขาคั่วข้าว
เป็นหยังเขาจั่งคั่วข้าว
เพราะว่าเขาอยากให้มันหอม
อ่าเป็นหยังเขาจั่งอยากให้มันหอมวะ
บ่คั่วมันสิบ่หอม
เว้ยเรียบร้อยครับโคเล่ ที่เด็ดมันชอบช่วงนี้แหละ ลองชิมเบิ่งก่อนว่าเฮาเฮ็ดเฮาชอบไปทางใดบางคนเขาก็แอบจะชอบติดเปรี้ยวบางคนชอบติดขม
ติด
ติด <laughs> บ่เอา อันนั้นบ่ได้ติดนั่นยาก
ติด ติดคุก อืมขาดอย่างเดียว
ขาดหยัง
ขาดความแซ่บ กูว่าเปรี้ยวเค็มผ่านแล้ว
อืม ชอบเล่นบ่มึง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ให้กูลองเบิ่งกูขอส่วนอันนี้มันก็แล้วกัน
มึงลองชิมมึง
ตับ
กินพอดี
เปรี้ยวได้แล้วความนัวได้แล้ว
อืม
กูว่าขาดว่าคันแม่นกูกินแบบบ้านเฮาต้องให้เข้าถึงนี่
อืม อืม
ต้องขมจักหน่อยต้องใส่พวกดีงัวดีหยังน่ะ
มึงขาดดีงัวมันเพื่อน
แม่นครับผม
เดี๋ยวกูเชื่อมจิตให้ นี่
น
ดีงัวี่จากไทบ้านของแท้ของดีต้องดีวัวไทยบาท
ป๊า ด ของแท้เลยว่ะเฮ้ยผลิตจากของไทบ้านอีหลีเด้นี่
นั่นแหละ ลองใส่ใส่ใส่เข้าไปมัน
หุ้ยกินดีเด้ก็ว่าคันคนไทบ้านเฮ็ดมันต้องรสชาติเข้าถึงอย่างแน่นอนลงเลยจักสองซ้อนนี่เพิ่นเพิ่นปรุงรสมาแล้วอย่างดีพร้อมเด้ดีงัวไทบ้านนี่
สีใส่ ขมขม แม่น นี่
ชิมเพิ่มเติมหน่อยนึงเอ้าเจาะแจะเบิ่งเอาแจะแจะเบิ่ง ทางขมมาไป
มาแล้ว ขมขมมากวะขมอำลำ
อือเออว่ะดีขึ้นหลายเลยนะใส่อีกจักหน่อยบ่
ใส่อีก
ไอ้มันสิได้ของดีเลยนะนี่ลงจักหน่อยนัวๆแซ่บๆปุ้ยพอใส่แล้วกูว่ามันลงโตสุดๆ
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง อ่า
ถึงทางแล้วติดขมจักหน่อยสิถูกต้องแล้วเอาจานเฮาบานนี่
แม่น
ที่สุดแล้วเนาะ โอ้โห จัด จัดเพื่อนเอ้ยคุยคำใหญ่กว่านั้น
คำใหญ่กว่านี้บ่
เออคำใหญ่พี่น้องมึงเนี่ยเบ้
อ๋อ
ย
อื
ตาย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 อย่าค่ายเพื่อนกินลงไป
ม อืม
ข้าวเข้าไปคืนในไว้อืมที่มาเขาเอิ่นว่าขอดคำโปม
อืม
อือหือ
อืม
ชอบความขมเลยครับผมติเป็นรสชาติที่ดีเลยนี่ลองดีงวดให้บ้านครับผมว่ามันโอเคเลยล่ะอำลำอยากให้เดี๋ยวมากินน้ำกัน
อืม
นี่ครับผม ตับหวานหวานจ้วยๆนี่คุยหน่อยคุยหน่อยนะครับผม
อืม
อืม ท่านใครสนใจนะครับผมเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องปรุงนี่ก็สามารถสั่งซื้อได้ในทางเพจนะครับผมไทบ้านช็อปมีหรือว่าจะไปติดตามในเพจ ThibaanChannel มันก็จะมีโปรโมทมีหยังบอกเข้าไปตามไปซื้อไปลองเบิ่งก่อนก็ได้คันบ่เชื่อผมจะว่าผมว่าความแซ่บความนัวมันนี่ลงตัวกับอาหารอีสานซกเล็กลองแล้วผ่านดีงัวไทบ้านถือว่าดีเป็นการปรุงรสที่เข้าถึงความเป็นอีสานเข้าใจคนเป็นอีสานเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนอีสานคือจังเฮาเฮ็ดขึ้นมาเนาะโอเคคำยังไงเนี่ยพี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกเนี่ยจักคำ
อื
นี
ม
่
อ๋อ
อืมนี่แหละก็เอิ้นบอกสองคำอิ่ม
อืม
กินสองคำแล้วกลับบ้านเลยจังซี่เขาเอิ้นโอเคนะครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้เฮาก็ได้จัด ให้นะครับผมสำหรับซกเล็กเนาะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมว่าอยากให้เขาเพิ่มเติมอีหยังหรือว่าไปเฮ็ดอีหยังต่อนะครับผมทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์นี่มันคือสิ่งที่เติมเต็มคนเฮ็ดคอนเทนต์จังพวกเฮา
อืม
ให้มีกำลังในกำลังใจแรงกายได้ไปเฮ็ดได้ไปสู่ต่อนะครับผมคือบ่เว้า
เราก็ได้เรื่องปากอืม
เดี๋ยวเขาสิพุ่งเนาะคอมเมนต์เข้ามาเด้อว่าอยากให้เฮ็ดหยัง
อืม
อี พี ต่อไปอยากให้เฮาเฮ็ดกับเขาอีหยังอยากให้รองขอดเล่นเป็นตัวอีหยังผมเล่นเป็นตัวอีหยังอยากให้ปรับตรงนี้ตรงนั้นของส่วนรายการคอนเทนต์นี่บอกเขามาได้เลยนะครับผม
อืม อืม ใช่
เดี๋ยวเฮาก็สิจัดให้คนที่คอมเมนต์หรือว่าขอเขามาแต่ว่าตอนนี้ลาไปก่อนช่วยกินข้าวก่อนเพราะว่าเฮ็ดมานี่บ่ทันได้กินจริงจังอยู่คำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่คำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่กันนะ
ของแฟนคลับ อืม อื
ก่อนสิจากสิลาสิไปจากกันนี่คำใหญ่ๆให้พี่น้องทางไกลบ้านเพิ่นได้เบิ่งเออ
ม สิ สิอิ่มแล้ว
นั่นละเอาเต็มปากเต็มคำ
อืม
เออสามคำอิ่มสามมื้อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นสามคำอิ่มสามมื้อเนาะจะแม่นคักจะแม่นแน่จะแม่นอีหยังอีหลีเด้อพี่น้องเพิ่นยิ้มคักเนาะโอ้จะแม่นหมอนี่กินข้าวดีกินข้าวคักพี่น้องทางบ้านนี่หัวใจขาดตายในแนวนี้เนาะเพื่อนเนาะ
อื ม อืม
เฮ็ดดีเฮ็ดหยังสิมันก็สุดยอดซะแล้วเนาะเอาละครับพ่อแม่พี่น้องหลังในเฮาสิได้จากไปแล้วเนาะเอาคำยังไงพี่น้องเพิ่นอีกจะคำเนี่ยเฮาสิไปแล้วคำยังไงอีกคำเดียว โอเค